สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมเช้านี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมใจปรารถนา ผมนพภูผา รายงานตัวยามเช้าครับผม เว้านัวหัวม่วนคือเก่าพี่น้อง เป็นจั่งใดครับเมื่อคืน อยู่อุดรธานี เบิ่งแล้วคนเนี่ยโอ้อาญะคือเก่า สุดยอด ม่วนกลุ่ม สุผู้สุคนมีความสุข ช่วงน้องออกมาก็เหมือนเดิม ทุกคนก็มีความสุขเหมือนเดิม เห็นแล้วมีความสุข ผมก็เบิ่งทาง เอ่อ ถ่ายทอดสดแหน่ YouTube YouTube แหน่ อิหยังประมาณนี้ มีเรื่องหนึ่งอยากเล่าให้ฟัง สำหรับคนที่แอนตี้ สาวน้อย คนที่แอนตี้น้อง ได้เบิ่งใน YouTube อยู่อยู่ บ่ขอออกชื่อ เป็นคนที่ เว้า เว้าถึงระหว่างบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋ง พากันปั่นยอดวงยอดวิว เอาบ่ปั่นมันสิได้ที่หนึ่งบ่ บ่ปั่นมันสิขึ้นบ่ บ่ปั่นมันสิยืนหนึ่งบ่ เออ อืม คนหนึ่งเขาปั่น คนหนึ่งบ่ปั่นมันก็สิเป็นหยัง เออ ทุกคนมันก็ต้องปั่นอยู่แล้ว ปั่นสามปั่นสี่ มันสิเป็นหยัง เขาก็ปั่นกันช่วยกัน มันบ่ได้มีความผิดอิหยัง เปรียบเทียบใส่กับคนฝั่งซ้ายพะนะ โอ้ ของบ่คือ ไปเปรียบเทียบเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังรู้บ่ เพื่อหยังรู้บ่ เพื่อที่ให้ตัวเองมีแสง เพื่อที่จะให้ตัวเองน่ะมีแสงมีหยัง อืม ให้คนเข้าไปคอมเมนต์ ให้คนเข้าไปว่า จะได้มีแสงมี เอ่อ สื่อ <laughs> อืม เพื่อที่จะให้ยอดวิวของตัวเองขึ้น ก็คือกัน นะ หาทางเล่นงานกันแบบนี้ จริงๆบ่น่า เป็นผู้ฟังที่ดีก็ได้ดอก เป็นผู้เบิ่งที่ดีก็ได้ หรืออาจจะเป็น YouTube ที่มีคุณธรรม บ่มีผู้ใดว่า <coughs> บ่มีผู้ใดว่าเลย ป้อมหน้า สิบห้องสี่ ออกว่าหกสี่นะครับ พ่อลูกคู่บุญน่ะ เขากำเนิดมาได้เป็นปีแล้วนะ เอฟ ซี น่ะ เขาเข้มแข็ง เขารู้ เขารู้ซุอย่างว่าอันใดเป็นอันใด อิหยังเป็นอิหยัง เขาแยกแยะ เขามีมันสมอง เขาฮัก เขาฮักด้วยความจริงใจ เขาฮักด้วยความบริสุทธิ์ใจ เมื่อวานเห็นบ่น่ะ ฮักด้วยความบริสุทธิ์ใจเด้ อืม พ่อเพิ่นไปบนอีหยังบนว่าให้ลูกได้สอบนายร้อย สอบอีหยังได้ เพิ่นก็ยังขนาดบ่เคยเห็นกัน เว้าแล้วขนลุก เพิ่นก็ยังเอาเงินหมื่นมาให้เนาะ อ่า เห็นบ่ ทั้งๆที่น้องน่ะก็บ่เคยบอกว่าสิต้องบนจั่งซั้นบนจั่งซี้ บ่เคยเลย อีหล่าบ่เคยเฮ็ดแบบนั้น มีแต่คนบ่นหา ผมก็บ่นนะ ผมก็บ่น ผม ถ้าผมขายที่ได้น่ะ ผมก็สิไปหาน้อง ผมก็อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง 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 คือกัน อืม บอกว่าพ่อ ขอให้พ่อขายที่ได้แหน่เด้อ อืม ก็บอกจั่งซี้ มันเป็นความเชื่อพี่น้อง มันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล ก็ให้พินิจพิจารณาเอา แต่พอดีมันกับเหตุการณ์มันตรงกัน มันเกิดขึ้นได้ ขายที่ขายทาง เพิ่นขายได้ ความฮักความแพงหนึ่งนะ เพิ่นก็เอามาให้ เพิ่นก็เอามาให้ อืม บ่มีหยัง <coughs> บ่มีหยัง เพิ่นก็ยังฮักยังแพงคือเก่า อืม นั่นแหละ คือความฮัก คือความฮักที่แท้จริง อืม เขาบ่ได้ไปปั่น บ่ได้ไปว่า บ่ได้ไปนอกแถว แตกแถว ผู้ใดสิฮักก็ฮัก ผู้ใดสิบ่ฮักเขาก็บ่ได้ว่าหยัง อืม เขาฮักด้วยความเต็มใจ บ่มี บ่มีอิหยังมากีดกั้น นั่นแหละ เรื่องราวมันถึงเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ น้อง น้องก็เป็นคนสงสาร น้องก็เป็นคนน่ารัก อืม น้องน่ะยืนเสมอต้นเสมอปลาย เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเสมอต้นเสมอปลายมาตลอด มีบ่มื้อใดที่สิขึ้นร้องเพลง สิขึ้นลำ บ่ได้ไหว้พระ อ่า นะ บ่มี หนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้ามื้อ น้องเฮ็ดซุมื้อ ยกเว้นมื้อใดน้องบ่ได้มาเฮ็ดงาน แค่นั้นเอง นี่คือคำเว้าผม เพราะว่าผมเห็น ผมเห็นซุมื้อน้องน่ะ เพิ่นก็ไหว้พระไหว้เจ้าซุมื้อ ก่อนขึ้นลำก่อนหยังเป็นสิ่งสถิต เฮ็ดให้จิตใจมีความสุข อืม ไหว้ครูบาอาจารย์ ไหว้พ่อ อืม ไหว้พ่อโจ พ่อกานต์ชัย อืม พ่อยุทธจั่งซี้ หลายๆคนที่ยังบ่ได้เอ่ย ก็ทักมือเทคแค่ไฟมือกัน ก็เห็นเห็นอยู่แล้วนั่นแหละ คือความสุขของหลายๆคนที่เห็น ผมก็เลยนำมาเสนอนำมาคุย นำมาบอกสำหรับคนที่อิจฉาน้อง คนที่มีความรู้สึกที่บ่ดีกับน้อง นะ อืม เอาไปคิด อืม เอาไปคิดเด้อครับเด้อ บ่ได้ว่าไผครับ อืม ว่าคนที่แค่มีอคติ มีจิตใจที่บริ บ่บริสุทธิ์ อืม อืม สุดท้ายความพ่ายแพ้มันก็สิเกิดขึ้นนะ ผมจะบอกให้ หลายๆคนที่หนีหายไป หายตัวไปเลยจากน้องที่เฮ็ดบ่ดีก็มี นั่นแหละครับ อืม มื้อนี้ย่อยร้อยเอ็ดครับ ร้อยเอ็ดเด้อ อืม ฝากกดไลค์กดถูกใจให้นพภูผาแหน่เด้อครับผม อืม นพภูผา อืม เปิดช่อง จริงๆก็เปิดได้มาโดนแล้วแหละ แต่ว่าบ่ได้ติดตามผลงานของเจ้าของ อืม ก็ฝากแหน่เด้อครับผม ตอนนี้ได้อยู่ร้อยห้าสิบกว่า ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ยังสู้อยู่ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวสายๆจะลงคลิปให้เบิ่งใหม่ครับผม สวัสดีครับ